สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับแล้วก็เป็นบิ๊กซีมินินะครับมีตู้กาแฟของ 24 Coffee นะครับอยู่ 2 ตู้ใหญ่นะครับทั้งตู้กัญชาและก็ตู้ 10 บาทนะครับก็เป็นจุดที่ขายดีมากนะครับอยู่เส้นถนนนิมิตรใหม่นะครับผมจะมาบอกว่าขั้นตอนถ้าพี่น้องเห็นตู้ของเราแล้วแบบนี้นะครับ24 ชั่วโมงตั้งอยู่ที่ไหนก็ตามทั่วประเทศและพี่น้องไม่มั่นใจว่าจะกดยังไงอะไรยังไงผมจะมาสาธิตให้นะครับเอาตู้ 10 บาทก่อนนะครับตู้ 10 บาทง่ายๆเลยพี่น้องมีเหรียญ10 บาทนะครับแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะดื่มได้แล้วนะครับกาแฟของเราเพียง 10 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่รูปแบบนี้นะครับพี่น้องขั้นตอนแรกเปิดตู้นะครับ เปิดตู้เสร็จปุ๊บนะครับไม่ต้องทำอะไรมากพี่น้องหยอดเหรียญ10 บาทลงไปนะครับ หยอดลงไป 10 บาทอย่างนี้นะครับหยอดเรียบร้อยแล้วนะครับและพี่น้องก็เลือกกาแฟที่ต้องการนะครับ1อย่างนะครับจะมีเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่โกโก้พี่น้องก็กดอย่างเดียวนะครับกดผมก็กดเอสเปรสโซ่ลงไปเห็นไหมฮะแก้วจะลงมาเองโดยอัตโนมัตินะครับมันก็จะใช้เวลาประมาณไม่ถึง5 วินาทีนะครับแก้วก็จะชงเสร็จเรียบร้อยกาแฟก็จะชงให้ท่านเรียบร้อยนะครับพอสัญญาณขึ้นนะครับเราก็หยิบกาแฟออกมานะครับเห็นพี่น้องครับ เอสเปรสโซ่นะครับมูลค่า10 บาทเต็มแก้วเลยนะครับอร่อยมากนะครับเราก็สามารถที่จะได้ดื่มกาแฟร้อนๆอร่อยๆที่มีคุณภาพสูงจาก24 ชั่วโมง Coffee นี่คือตู้ 10 บาทนะครับผมมีอีกตู้หนึ่งที่วางคู่กันนะครับ ตู้นี้เขาเรียกว่าเป็นตู้กัญชานะครับเด็กอายุต่ำกว่า 20 นะครับไม่ควรจะดื่มนะครับเพราะกฎหมายกำหนดผู้หญิงสตรีมีครรภ์ไม่ควรจะดื่มนะครับตามเงื่อนไขนี้เรามีอย.นะครับทุกอย่างรับรองนะครับตู้กาแฟของเราสามารถดื่มและปลอดภัยทุกคนนะครับขั้นตอนเหมือนกันแต่ตู้นี้พี่น้องจะหยอดเหรียญก็ได้นะครับเหรียญ10 2 เหรียญเข้าไปที่เดิมนะครับแต่ถ้าพี่น้องไม่มีเหรียญ10 ตู้นี้รองรับเรื่องแบงค์20 บาทนะครับก็สามารถที่จะเอาแบงค์20นะครับหยอดเข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับเสียบเข้าไปเครื่องก็จะทำงานดูดเงินเข้าไปแล้วพี่น้องก็เปิดข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลือกกาแฟเหมือนเดิมนะครับในตู้นี้เราจะมีเอสเปรสโซ่ชาเขียวชาไทยนะครับวันนี้ผมจะลองกดชาไทยนะครับพี่น้องก็กดแค่นั้นเองเครื่องก็จะทำงานแก้วก็จะลงมานะครับเห็นไหมครับ แก้วละ20 บาทนะครับอร่อยมากนะครับคุณภาพสูงกาแฟของเรานะครับ เครื่องทำงานไม่ถึง5 วินาทีนะครับหลังจากนี้เราก็หยิบแก้วออกมานะครับพี่น้องก็จะเห็นว่าเรามีชาไทยอร่อยๆนะครับ1แก้วที่สามารถดื่มได้นี่ก็คือ1ธุรกิจ24 ชั่วโมง Coffee นะครับที่มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ จะเห็นว่าแฟรนไชส์แล้วทุกคนก็จะมีเบอร์โทรนะครับที่ติดต่อถ้าพี่น้องสนใจตู้กาแฟนี้ไปไว้ที่บ้านหรือไว้ที่ทำงานหรือไว้ที่โรงงานหรือไว้ที่ต่างๆของท่านสามารถติดต่อฝ่ายการตลาดของเราได้เลยขั้นตอนง่ายๆในการดื่มกาแฟไม่ยากครับแล้วพบกันนะครับตู้กาแฟ24 ชั่วโมงทั่วประเทศสวัสดีครับ